มันมายังไง
อ่า
จะค่อยได้เป็นฉากนี่
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไป
อ่า
ของฉาก1 2 3 4มันมายังไง มันมาจากไหน ทำไมถึง ได้เป็นจุดกำเนิดฉากนี้ขึ้นมา
ได้ออกมาแบบนี้อ่า ครับผม
ก็ตอนนี้กำลัง เรียบเรียงข้อมูลนะคะเหลือแค่นั้นแหละค่ะเสร็จปุ๊บ ก็จะปล่อย ให้พี่น้องFC นะคะที่ตั้งตารอ ที่ตั้งตารออยากเห็น นะคะอยากเห็นว่าฉากในฤดูกาล 6869 จะมาแบบไหนนะคะ โอ้จะอีกนิดนึงค่ะพี่น้องอีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวไม่น่าจะเกินอาทิตย์ค่ะ เห็นแม่เมย์คิดถึงอีพอหลอด หนูเห็นแล้วอ่ะ นั่นแหละค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดี สวัสดีพี่ตะโก้เผือกนะคะสวัสดีครับนางเอกไหนนางเอกใหญ่เมืองอุดร สวัสดีนะคะ แม่กินก๋วยจั๊บตั้งแต่เช้า เหมือนสิง หนูเห็นแล้ว เหมือนสิงในฉาก สวัสดีนะคะ สวัสดีครับพี่เมย์สวัสดีค่ะคุณ พงศธรนะคะ อย่าให้น้อยหน้าฤดูกาลนี้ นะครับ อันผู้ใดอัน เพลงโชว์เห่าหาวด้วยค่ะพ่อมี
ใครส่งดาวให้10 ดวง ขอบคุณดาว10 ดวงจากพี่นโมนะครับ
สวัสดีครับเบิร์ดเมย์สวัสดีค่ะคุณ ชนเฉลิมนะคะ ฉาก สปอยฉาก เป็นฉากที่เราคุ้นเคยเจ้า
เพราะถ้าเห็นภาพที่แม่ลงไปแล้วก็คือเป็นสีทองถูกไหม
ใช่
อ่า
เป็นฉากที่เรา ผ่านตา แล้วก็ เป็นที่ มัก
อ่า
เพราะว่า ปีที่แล้วไม่มี ก็เห็นเขาโพสต์กัน
ใช่ไหม
ก็เห็นอยู่
โอ้ อย่าบอกนะว่าฉากนั้นน่ะ <laughs>
นั่นแหละ spoil แล้ว แต่มีเพิ่มเติมค่ะมีเพิ่มเติมไม่น้อยไม่น้อยค่ะไม่น้อย ไม่น้อย ดีใจนะครับที่พี่เมย์ได้กลับมาทำงานแบบนี้เหมือนแม่กับลูกคุยกันมันสนิทใจ สวัสดีพี่โยกนะคะ ปิริพงษ์โปลีคิดฮอดคิดถึงค่ะ เป็นฉากที่หลายๆท่านหลายๆคน ผ่านหูผ่านตาแต่มีเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อย นะคะ เมื่อกี้ไล่ค่ะพี่น้องเมื่อกี้ไล่ดอก เมื่อกี้ไล่ค่ะเมื่อกี้ไล่แน่นอนนะคะ ใครทำชุดแม่ สั่ง ส่งช่างข้างนอกค่ะ ส่งช่าง แถวแถวขอนแก่น ส่งเรื่องชุด ส่งช่างแถวแถวขอนแก่นค่ะ แถวแถวขอนแก่นนะครับพี่น้อง จะมีออดิชั่นศิลปินใหม่ ไหมครับวันไหนครับ ไม่ได้ออดิชั่นค่ะพี่น้องแต่เพียงแต่ว่า เป็นการที่ ให้น้องๆ ส่ง ประวัติมาที่ หลังไมค์นะคะมาที่แชทส่วนตัวอ๋อแชท นะคะแล้วก็จะมีการอันนี้
ที่เขาสั่งกันนะคือ สั่งเป็นเซตใหญ่เลย สั่งจากไหนบ่รู้จัก เออถ้าทีมงานมันสั่งแล้วก็จะสิบอก